สวัสดีค่ะ เพื่อนๆอยู่กับวไลรักษ์พรรณไม้เช่นเคยนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมารับน้องใหม่กันค่ะ รับน้องใหม่สองเจ้าค่ะ วันนี้น้องใหม่สองสวน สวนที่หนึ่ง หนึ่งต้นค่ะ แต่ต้นใหญ่แล้วเนี่ย เอฟไม่ทันเพื่อนได้ต้นเดียวค่ะ อันนี้อีกสวนหนึ่ง สวนนี้ได้เยอะหน่อยค่ะ เต็มตะกร้าเลย เดี๋ยวเรามาเปิดสวนแรกก่อนนะคะ ว่าน้องใหม่ของเรา วันนี้หน้าตาเป็นยังไง สดชื่นดีไหม บอนเราเอฟตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ค่ะ ของมาถึงวันนี้ก็เป็นวันอังคารค่ะ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ประมาณสี่โมงเย็นค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่สวยงามสดชื่นเลย สวยมากเลยค่ะ น้องแข็งแรงมาก ว้าว หนึ่งต้น เดี๋ยวเอาออกก่อน โอ้เขาบุมาอย่างดีเลยค่ะ บุใยสังเคราะห์นุ่มๆมา อันนี้ต้นใหญ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ หนึ่งต้น สวยงามมาก ออกมาเลย ติ้งนอง มาละมาแล้ว สดชื่นดีไหม ว้าว น้องสดชื่นดีมากค่ะ สวยไหมคะ ดูหน้าตา หน้าตาเหมือน เหมือน อ่า ไทยนิยมใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ใช่ไทยนิยมนะคะ แต่เป็นลูกไม้ค่ะ ลูกไม้สวยงามมาก ว้าว กอใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ ชื่อว่าเป็นลูกไม้เม็ดแดง เป็นลูกไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่สวยแข็งแรงด้วย ว้าว ดู ดูค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย ต้นเยอะมาก ต้นแน่นเลย กอแน่นเลยค่ะ ว้าว หลายต้นนะคะเนี่ย คุ้มเลย นี่ คุ้มเลย คุ้มเลย สามร้อยกว่าบาทค่ะ รวมส่งค่ะ ว้าว ถูกใจมาก แข็งแรงด้วย ไม่ต้องลุ้นว่าจะโตหรือไม่โต คือมาอย่างนี้แข็งแรงเลยค่ะ ต้นใหญ่มากเลย เป็นฟุตเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงาม แข็งแรง กอใหญ่ด้วย เดี๋ยวมาดูอีก อีกตะกร้านะคะ อันเดี๋ยวไว้นี่ก่อนนะ อีกตะกร้า ตะกร้านี้เยอะหน่อย มีเบบี เบบีค่ะ ไม่ถึงกับเบบีหรอกค่ะ โตแล้ว กำลังโตค่ะ อนุบาล ไม่ใช่เบบีแล้วค่ะ ขนาดนี้เขาเรียกว่า ชั้นอนุบาลแล้วค่ะ หนึ่งต้น หนึ่งต้น หน้าสวยๆเลย สีชมพูเปรอะๆนะคะ อันนี้ สภาพ มองดูภายนอกก็ดีค่ะ อันนี้แดงๆมีสองใบ จำชื่อไม่ได้นะคะ เดี๋ยวต้องเปิด สอง อันนี้สาม อ้าว อันนี้ อุ๊ย อันนี้สวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ มีป้ายป้ายเปิดๆด้วย สวยมาก อันนี้หลายใบอยู่นะ สวย สาม ตัวนี้อีกหนึ่ง สี่ อันนี้ก็ สี ม่วงม่วง ม่วงม่วงป้ายป้ายเปิดเปิดเหมือนกันค่ะ งวดนี้เราซื้อ บอนสี ที่ป้ายป้ายเยอะค่ะ แต่เยอะไปตรงลูกไม้นะคะ แต่ว่าลูกไม้ มีอนาคตนะคะ เพราะว่ามีป้ายมีเปิดสวยมาก อันนี้ก็อีกหนึ่งต้น อันนี้ก็จุดจุด จุดจุดชมพูขาวค่ะ ยังไม่ทราบว่าต้นอะไรบ้างนะคะ เราต้องเปิดดูข้างในนะคะ จำไม่ได้หรอกค่ะ ตอน เอฟ เห็นสวยก็ เอฟ เฉยๆค่ะ แต่ยังไม่รู้ว่าจำไม่ได้เลยค่ะว่าชื่ออะไรบ้าง เดี๋ยวต้องค่อยเปิดดูข้างใน อันนี้ก็สวยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ โอ้ยอันนี้กล่องบุบไปหน่อย บุบแต่ ที่ครอบแต่ว่าตัวข้างใน ยังสภาพดีสดชื่นอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามอยู่ค่ะ สี่ห้าหก เจ็ดตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยค่ะ สวยมากเลย แปดค่ะ เพื่อนคะ มีทั้งหมดแปดต้นค่ะ ตะกร้านี้บรรจุมาแปดต้นเลย ดูรวมๆแล้ว สดชื่นดีค่ะ ปลอดภัยดี แต่จะมีต้นอะไรบ้าง เราขออนุญาตเปิดดูก่อนนะคะ แล้วจะมา อัปเดตให้เพื่อนๆชมกันอีกครั้งว่าน้องๆมีชื่อว่าอะไรบ้าง สำหรับวันนี้ น้องๆปลอดภัยดีค่ะ ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการเข้าชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ